สวัสดีค่ะ เจ๊ไฝกลับมาแล้วกับข่าวแซ่บสะเทือนด้อม ข่าวนี้ต้องให้เจ๊ไฝบันเทิง รายงานเองเท่านั้น เพราะมันแซ่บกว่าผัดกะเพราใส่พริกสิบเม็ดวันนี้ขอเตือนก่อนเลยว่า ใครอยู่ด้อมม่วง โปรดเตรียมออกซิเจนไว้หายใจแรงๆ เพราะข่าวนี้มันแรงไม่ไหว ล่าสุดนะคะแม่ๆ ยอด EMV Earn Media Value หรือที่เรียกกันว่ามูลค่าการถูกพูดถึงในสื่อของ Paris Fashion Week สองพันยี่สิบหก กำลังถูกพูดถึงทั่วโซเชียลเลยค่ะ แต่สิ่งที่ทำให้ทั้งวงการสะดุ้ง คือสาวไทยของเรา LingLingKwong และ OrmKornnaphat ทำยอดพุ่งทะลุเพดานไปจ้ะแม่ ปาดหน้าดารา K-pop แบบไม่เหลียวหลัง หวายนี่ไม่ใช่ฝันใช่ไหมลูก ด้อมม่วงของเราปั่นกันจนทวิตเตอร์แทบลุกเป็นไฟ แฮชแท็กหลิงออม ขึ้นอันดับเทรนด์หลายประเทศพร้อมกันเลยนะ เรียกว่าพลังแม่แม่ม่วง ทั้งโลกมันของจริง หลายคนอาจสงสัยว่า EMV นี่มันคืออะไรลูก EMV หรือ Earn Media Value ก็คือมูลค่าการถูกพูดถึงในสื่อทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเว็บบล็อกคลิป TikTok หรือโพสต์ในโซเชียลที่มีคนพูดถึงน้อง พูดง่ายๆ คือ ยิ่งคนพูดถึงเยอะ ยอดยิ่งสูง แล้วแบรนด์แฟชั่น หรือแม้แต่สื่อต่างประเทศจะหันมามองว่าใครคือตัวแม่ที่สร้างกระแสได้จริง ซึ่งพอเห็นชื่อหลิงหลิง OrmKornnaphat ขึ้นอันดับต้นๆ เจ๊ไฝนี่แทบจะกระโดดชัยโยเลยค่ะ เพราะปังไม่หยุดจริงๆ ใครจะไปคิดคะว่าด้อมม่วงของเราที่ตอนนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของพลังแฟนคลับไทยระดับโลก จะผลักลูกสาวของเราไปถึงจุดนี้ได้ แม่ๆช่วยกันปั่นช่วยกันเม้นช่วยกันแชร์ จนยอดทะลุแซงหน้าดารา K-pop บางรายเฉย นี่มันไม่ใช่แค่แรงรัก แต่คือแรงศรัทธาในความน่ารักของลูกทั้งสองคน ทุกคลิปที่มีชื่อหลิงออมขึ้นมา คนก็กรี๊ดเต็มไทม์ไลน์สาวของแม่คือที่สุด ออมหลิงครองพรมแดงเรียบ ไปจนถึงแซงจีซูแล้วแม่ คือแบบด้อมม่วงไม่พูดเยอะค่ะทำจริงปั่นจริงดันจริงๆ เจ๊ไฝจะบอกให้นะคะ เพราะของเขาดีจริง LingLingKwong นางคือสวยอินเตอร์มาก หน้าคมแต่หวานเสื้อผ้าไทยยังดูเป็นรันเวย์ระดับโลก ส่วน OrmKornnaphat คือ present แรงมากไฮโซแต่เป็นธรรมชาติ ดูมีคลาสแบบไม่ต้องพยายาม พอจับคู่นะจ๊ะ โอ้โห เคมีมันระเบิดแบบดีออยังต้องหันมามอง แล้วที่เด็ดกว่าคือแฟนคลับไทยเรามีวินัยสุดๆ โพสต์เป็นทีม แชร์เป็นระบบใช้แท็กตรงกันหมด เรียกว่าด้อมนี้ไม่ใช่ด้อมธรรมดาแล้วค่ะ มันคือกองทัพประชาชนม่วง ระดับนานาชาติ เจ๊ไฝขอพูดจากใจ ขอปรบมือให้ทุกคนเลยค่ะ พวกเราทำให้โลกเห็นว่าแฟนคลับไทยไม่ได้อยู่แค่ในประเทศนะลูก เราผลักดันศิลปินของเราไปถึงรันเวย์ระดับโลกได้จริง วันนี้แฟนคลับไม่ได้แค่ปั่นเทรนด์แต่สร้างพลังที่มีค่าเป็นตัวเลขให้แบรนด์เห็นเลยว่า ถ้าอยากได้กระแส อยากได้แรงพูดถึงต้องเชิญหลิงออมเท่านั้น เอาละค่ะ เจ๊ไฝขอกราบงามๆให้ด้อมม่วงทุกท่าน ลูกสาวและแฟนของเธอ หลิงออมของเราไปได้ไกลสุดๆแล้ว แต่เจ๊เชื่อว่านี่แค่เริ่มต้นเท่านั้น เพราะต่อจากนี้โลกทั้งใบจะต้องรู้จักชื่อหลิงออม ใครที่ยังไม่ได้แชร์ข่าวนี้ ฝากแชร์ด่วนเลยนะคะ อย่าลืมเม้นหลิงออม ให้เต็มฟีดไปเลยค่ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กด sub กดกระดิ่งไว้รอเจ๊ด้วย เพราะข่าวหน้าเจ๊จัดให้แซ่บกว่าเดิมแน่นอนค่ะ